สวยครับ โอ้วายเข้ามาครับ สวยครับโอ้โห มาอีกชุดหนึ่งแล้วนะครับ มาดีสุดยอดครับวันนี้ครับมาดีแบบนี้นะครับ ขอเงินไปใช้ก่อนแล้วกันนะครับดวงมาอีก สี่หมื่นหกพัน ครับมาดูรางวัลรวมครับบวกเท่าไหร่ครับ กราบสวัสดีครับพี่น้องชาวสล็อตชาว PG slot กันด้วยนะครับวันนี้อยู่กับเฮียเมานะครับแล้วก็มาจองเวหนึ่งนะครับมาเล่น โอ จี กันหน่อยนะครับวันนี้นะ ไปดูกันนะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับวันนี้มีสิบบาทนะครับ เคาะก่อนนะครับที่ไม้ห้าบาทไป ลุยกันเลยนะครับไม่ต้องเสียเวลานะครับอืมตัวแพงทั้งวายครับมาครับอุ้ยมาดีครับ มาแบบนี้ต้องรีบทบให้ไวครับ หกร้อยสามสิบแปดครับ สวยครับ อู้มาครับ สามพันหกร้อย เลยครับ สี่เหลี่ยมครับชุดนี้ครับ ได้มา สี่พันสองร้อยสี่สิบห้า เลยครับ สะสมกันมาครับ เพิ่มเบ็ดหน่อยแล้วกันครับไม้ละร้อยครับไป เอา สวย อืม ภาษาจีนลั่นรัวๆเลยนะครับชุดนี้นะครับโอ้โห มาดีมากครับ มาอีกแล้วครับ วันนี้เข้าดีมากเลยนะครับมาจองนะไม่รู้เป็นอะไรนะครับ หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อยสิบเก้าเลยนะครับโอ้โห รัวๆจริงๆครับ ไม้สามร้อยสักหน่อยแล้วกันไป สวยครับ โอ้วายเข้ามาครับ สวยครับโอ้โห มาอีกชุดหนึ่งแล้วนะครับ มาดีสุดยอดครับวันนี้ครับมาดีแบบนี้นะครับ ขอเงินไปใช้ก่อนแล้วกันนะครับดวงมาอีก สี่หมื่นหกพัน ครับมาดูรางวัลรวมครับบวกเท่าไหร่ครับ หกหมื่นสี่พันเก้าร้อยห้าสิบสาม เลยนะครับโอ้โหมาดีแบบนี้ก็ขอถอนเงินเลยนะครับถอนอย่างไวเลยนะครับใครที่ชอบคลิปนี้อยากถอนเงินแบบนี้นะครับอย่าลืมนะครับไปคอมเมนต์โดนใจกันด้วยนะครับ ที่คลิปด้านล่างนะครับเพื่อรับโค้ดจากเฮียเมานะครับแล้วก็ขอฝากนะครับช่องเฮียปูสเก้าสิบเก้าไว้ด้วยนะครับ เพื่อเอาไปดูเทคนิควิธีการถอนเงินนะครับว่าเขาถอนยังไงนะครับเล่นสล็อตนะครับ วันนี้ขอขิงหน่อยแล้วกันนะครับได้มา หกหมื่น กว่านะครับเดี๋ยวเจอใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ